ครับ สวัสดีครับผมก็มาเจอผม TheMr.iseeyou นะครับ เรามาอยู่ใน game Doorways นะฮะ Doorways เลือกภาษานะครับ อังกฤษนะฮะ เต็มจอไปเลยนะฮะ โอเค option เอ่อ ขอปรับเสียงนิดนึงนะ โอเค ได้หรือยังวะ อืม ก็เสียงยังคงหลอนอยู่นะฮะ อ้าว ชิบหาย ดับเบิลยู เอส เอ ดี next อืม โอ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้า ทำไมวนอยู่ที่เดิมล่ะ ชิบหายแล้ว อ๋อ กด back กด play นะฮะ Doorway เฮ้ย game นี้หลอนว่ะ เฮ้ย loading รอแป๊บ รอแป๊บ เดี๋ยวได้รู้กัน อะไรจะเกิดขึ้นมันต้องเกิดนะฮะ เออ อืม ตึง
We have been assigned some cases.
เฮ้ยอะไร
These psychopaths must be found.
อะไร
The other agents
อืม อืม เคี้ยวหนุ่มรอนะ Doorway อ่ะ หลอกให้กูร้อนแล้วแม่ง เอามาอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย เออ เดินได้อะ เฮียมืด มืด โอ้โห จะหยิบไฟตรงนี้ก็หยิบไม่ได้ ไปก็ไปวะ เฮ้ย เดินผ่านแล้วมีแสงสว่างเว้ย เฮ้ย ไอ้เฮีย เฮ้ย อะไรเนี่ย ประตูเปิดไงอะ ประตูหรือเปล่าวะ อ๋อ ไม่ใช่นะ เฮ้ย แม่งหลอนไปทางไหนวะ อ่ะ ประตูเปิด แม่ง เปิดแล้วให้ไปทางนี้ใช่ป่ะ เฮ้ย เฮ้ย อย่านะ ไอ้เชี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรวะ มันคืออะไรไม่รู้อะ มันคือแท่งหินสลัก อ๋อเชี่ย เฮ้ย ไม่มีอะไรใช่ไหม เฮ้ยมันเป็น game แนวไหนวะเนี่ย เฮ้ยแม่งหลอนชิบหาย สภาพบรรยากาศ อ้าว เฮ้ย แล้วไงเดินมาออกที่เดิมอะ กูมาจากทางไหนวะเนี่ย อะไร ชิบหายแล้ว งงแล้ว ประตูปิด เฮ้ย แล้วไปทางไหนวะ เฮ้ย ก๊อกก๊อกไม่เปิดเว้ย เฮ้ย ทำไงอะ เฮ้ย แม่งเล่นครั้งแรกงงเลยเนี่ย เฮ้ย ตกไปตายแล้ว เฮ้ย ฮะ อ๋อ เสียงผมเองไง คือ อ้าว มาออกตรงนี้มันก็ทางตันนี่วะ ทำอะไรได้ไฟเนี่ย ขึ้นก้อนหินแล้ว ไม่ไม่มีทางไปอะ โอ้ ให้ตายเธอเล่นยังไงวะ มันต้องมีอะไรแน่นะป้ายนี้ อ่ะ อืมอืม เฮ้ย มันอาจจะมีทางไปต่อได้นะ คือมันได้ทำอะไรอย่างแล้วเนี่ย ช่วยบอกคอยแน่ เฮ้ย อะไร อะไร เฮ้ย เอาก้อนหินไปไหนอะ เอา แล้วยายให้ผมเอาก้อนหินไปไหนอะ ไม่ไม่ก้อนหินสองก้อนเลย เฮ้ยอย่าอย่าบอกว่าทุกก้อนเลื่อนเลื่อนโอ้โหเลื่อนได้หมดเลยวะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แน่ เจอกล่องกด อา เฮ้ยเดี๋ยวดิเจี๊ยไอ้เชี่ยตกใจ โอ้ยสัตว์ โอ้ยมันแค่หุ่นอ้าว อ้าว เอาไงอะ มีอีกปะ อ่าเฮ้ยหนัก ก้อนหินแม่งโอ้ย เอาไงวะ เฮ้ยไปไปไป ได้ของแล้ว อ่ะ ออกกลับเถอะเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยนี่ มึงอินดี้จริงๆ อ่ะ แน่รู้เลยไปทางไหนอะรอบนี้รู้เลย เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ไปตามทางที่มันให้ไปดีกว่านะ เจอซีไลน์แหละ มันบอกให้ทำอะไรอย่างวะเนี่ย รอบนี้ ไปยังไงวะ กระโดดหรือวะ เฮ้ยกระโดดนี่เจอหนังสืออะ กดตัวเอ็น อ่ะ เราได้หนังสือมาแล้ว เฮ้ยแม่งไปไงต่อ กระโดดกลับเฮ้ย โอ้โห ออกได้ปะ ออกไม่ได้เว้ย ดีนะว่ายน้ำได้เนี่ย โอ้ยเสียง แล้วกูจะขึ้นทางไหนวะเนี่ย เออ ฮะขึ้นมาแล้ว ภาพอาจจะกระตุกนะฮะ เฮ้ย แล้วมาทางไหนวะเออออกกลับออกกลับ พอเถอะพอเถอะครับ นี่ ไปอีกทางแล้ว โอ้โห บรรยากาศไม่มีใครตามหลังใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยอยู่คนเดียว เฮ้ยอ่าน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เนี่ย เอา เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน เจอป้ายแล้ว อ้าว อะไรวะ อ้าวไม่มีอะ เฮ้ย รอบนี้ทำไงอะ เฮ้ยก้อนหินไม่มีอะ ชิบหายแล้ว เฮ้ย รอบนี้ให้เลื่อนไปไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย เห็นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แน่ โอ้ อินดี้เว้ยเฮ้ย กดตัวไอ อืมเก็บไม่ได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ วิ่งได้ปะวิ่งไม่ได้ อืม โอ้ไม่นะแม่เจ้า ไอไปทางไหนวะเนี่ย อ๋อ อ่ะทางปิดนี่ว่ะ อ๋อออกกลับนะฮะ เออคือ คือ เอาไง เอาไงต่อ เฮ้ย โอ้ ฮะ อะไรอีกวะ เออ แน่ โอ้โห อินดี้ว่ะ นี่เจอของเยอะ อืม เจอเฮีย เออไอ้แม่ง มาเจอห้องต่อไปอีกแล้ว มีสองทางให้ฉันเลือกเดิน กูไปทางนี้ก็อ้าว เฮ้ย ปลดล็อกเลยนะฮะ โอ้ย ร้อนแน่ผม มันให้ทำหาอะไรเนี่ย ทำไมโหลดนานจังวะ อ้าว chapter หนึ่ง โอ้